สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวณิชานันท์ ถันชนนาง รหัสนักศึกษา 67040105214 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงแนวคิดพื้นฐานที่สำคัญในการบริหารจัดการองค์กรนะคะ ก็คือ management แล้วก็ administration นะคะ ก็จะมีส่วนย่อยนะคะเป็น 3 หลักก็คือหลัก POCCC หลัก POSC เอ้ย หลัก POSD CORB ค่ะ แล้วก็จะเป็นหลัก 4Ms นะคะ ก็จะมาอธิบายแบบว่าให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะ สักนิดนึงนะคะ ก็คือจะเริ่มจากคำว่า management แล้วก็ administration นะคะคำว่า management นะคะ จะเป็นกระบวนการบริหารจัดการอย่างในเรื่องของคนเงินแล้วก็ทรัพยากรต่างๆนะคะ เพื่อให้แบบว่าบรรลุเป้าหมายขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนคำว่า administration นะคะ จะหมายถึงการบริหารในระดับนโยบาย หรือว่าการวางกรอบหรือว่าแบบว่าทิศทางและกฎเกณฑ์ขององค์กรนะคะส่วนมากนะคะ administration นะคะ ก็จะเป็นการกำหนดว่า ส่วนนี้ให้ทำอะไรอะไรอย่างนี้นะคะดังว่าคำว่า management นะคะ จะเป็นการให้ทำสิ่งนั้นก็คือแบบว่าเกิดขึ้นจริงๆค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นส่วนย่อยนะคะ ก็จะเป็นหลักแรกนะคะ ก็คือ POCCC หรือว่า POX นั่นเองค่ะ POX นะคะ ก็จะเป็น P แรกนะคะก็คือ planning นะคะ ก็เป็นแบบว่าการแบบว่าวางแผนนะคะ ส่วนตัว O นะคะก็คือ organizing จะเป็นการจัดโครงสร้างหรือว่าจัดหาทรัพยากรอะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วน C แรกนะคะ จะมี C 3 ตัวเนาะก็จะเป็น C แรกก็คือ commanding หรือว่าการสั่งการหรือว่าการมอบหมายงานค่ะ แล้วก็ C ที่ 2 นะคะ ก็คือ coordinating นะคะ ก็เป็นการประสานงานค่ะโค้งสุดเอ C สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น controlling หรือว่าเป็นแบบการควบคุมหรือว่าการติดตามการประเมินผลอะไรอย่างนี้นะคะ หลักนี้นะคะจะช่วยให้ผู้บริหารนะคะมองแบบว่าภาพรวมของกระบวนการนี้นะคะ เป็นกระบวนการที่มีขั้นตอนแล้วก็มีระเบียบนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำว่า POSDCORB นะคะ หรือว่า POSDCORB นะคะ POSDCORB ค่ะ ก็จะมีเหมือนคำว่า POX เลยค่ะ แต่ว่าจะมีแบบว่า ต่างขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็คือ P แรกนะคะก็จะเป็น planning เหมือนเดิมค่ะ ก็คือการวางแผน ก็จะเป็น O นะคะ organizing ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือการจัดองค์กรเหมือนกัน แต่ว่าจะมีคำว่า S นะคะ ก็คือ staffing ก็จะเป็นการสรรหาแล้วก็พัฒนาบุคลากรนะคะ แล้วก็จะเป็น D ค่ะ directing ก็คือการชี้นำแล้วก็การกำกับการทำงานค่ะ แล้วก็ coordinating นะคะ ก็จะเป็นการประสานงานนะคะแล้วก็ R นะคะ reporting reporting นะคะ ก็จะหมายถึงการแบบว่ารายงานผลอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วน B นะคะ ก็จะเป็นคำว่า budgeting ก็จะเป็นการจัดหางบประมาณมานะคะ ก็คำว่า POSDCoRB นะคะ จะมีความละเอียดมากกว่าคำว่า POX เฉยๆนะคะ ก็เหมือนแบบว่าคำว่า POSDCoRB นะคะ จะมีการเหมาะมากกว่าเกี่ยวกับการบริหารด้านทางราชการหรือว่าหน่วยงานแบบว่าใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็คำหลักการสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นคำว่า 4 M's นะคะ 4 M's นะคะ แล้วก็คือ 4 M M 4 ตัวนะคะ M แรกนะคะก็จะหมายถึงคำว่า man นะคะ man ก็คือบุคคล คนหรือว่าบุคลากรที่แบบในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อัน M ที่2นะคะ ก็จะเป็นคำว่า man ค่ะ man ก็คือเอ้ยไม่ใช่ money ค่ะ money นะคะ ก็จะเป็นคำว่าเงิน หรือว่าทุนในการทำเกี่ยวกับงบประมาณต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ M ที่ 3 ก็คำว่า material material นะคะ ก็คือวัสดุหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องใช้ในการบริหารในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ M สุดท้ายนะคะก็คือ machine machine นะคะก็จะหมายถึงคำว่าเครื่องมือหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ ในการแบบว่าทำงานเหล่านี้นะคะ ทั้ง 4M นี้หรือว่า 4M นะคะ เป็นทรัพยากรหลักที่ผู้บริหารนะคะ จะต้องจัดสรรให้เหมาะสมเพื่อให้การดำเนินงาน อย่างให้เพื่อการดำเนินงานอย่างแบบมีประสิทธิภาพและก็ทำให้ต้นทุนเนี่ยต่ำมากที่สุดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ก็อาจจะมีแบบว่า